เฮ็ดหมูกรอบจะเฮ็ดหมูกรอบหมูกรอบเตรียมเฮ็ดผัดกะเพราหมูกรอบที่เราสำเร็จในการเฮ็ดหมูกรอบแล้วเราก็มาเริ่มเฮ็ดกะเพราหมูกรอบกันดีกว่าที่ขาดบ่ได้กระเทียมเจียวกระเทียมกันก่อนเนาะ ให้มันหอมๆแล้วต่อไปเป็นหมักเผ็ด signature ที่ขาดบ่ได้เผ็ดร้อนๆร้อนๆเห็นบ่นี่เป็นอย่างนี้เลยส่วนที่สำคัญ signature โรยเข้าไปโลด ปรุงรสชาติด้วยคะนอคะนอรสดีรสดีโอ้ยใส่หลายไปแล้วคือพริกไทยใครบ่มักค่อยมักใส่เองสนใจ มันหอยใส่ไปเลยจวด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 แม็กแม็กแม็กกี้ อ่าบ่ใส่บ่ใส่ห้ามใส่แตงโมเด้อรักษาสุขภาพเด้อหมูกรอบลงไปอื้อเอาไปเลย ทุกคนหน้าตาเป็นอะไรแล้วแล้ว กะเพราเขือมะขามมา จึกกรื้อมื้อนี้สิบ่ได้มา กินให้เบิ่งหลายเด้อทุกคนเด้อ อืม ฟิน อืม อืม คิดฮอดทุกคนเด้อ สิพยายามปรับปรุงแล้วก็ เฮ็ดคลิปให้มันดี แล้วก็ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด ก็กินแบบ สไตล์แบบเราบ่ต้องแบบปรุงแต่งหรือว่าใส่เอฟเฟกต์ อิหยังหลาย เกี่ยวกับการตัดต่อ เนาะ อืม คนเอ้ย ฟินแฮง มื้อนี้มา สอนวิธีเฮ็ด สูตรเด็ดอีหลีเนาะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อแซ่บแน่นอน ฟิน อืม อืม ทุกคน ต้องไปกันเด้อ ฟ้าวไปเวียกบ๊ายบาย